Great defending, strong and determined. Eze! Goal!
Flyers all the time, Peter, but this one is aerially reluctant.
You mean Dennis Bergkamp, of course.
Yeah, what a brilliant opera.
There's the shot!
Moment he simply had to deal with. Oh, sweet feet.
Eze! It's a loose ball.
สวัสดีครับผม Lungtim ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเอเบเรซี่ Eze นะทุกคน ก็เป็นนักเตะ standard player นะครับผมพร้อมวิธีการหาและก็แนวทางการอัพนักเตะนะว่าเราจะอัพยังไงดีนะทุกคน เราไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ อย่างแรกเลยนะทุกคนเราก็มาดูกันที่วิธีการหานักเตะก่อนนะครับผมว่าเราจะหายังไงนะ ก็มาตรง Contract เลยนะทุกคน แล้วก็ Standard Player List นะครับผม จากนั้นเราก็กดฟิลเตอร์ได้เลยนะทุกคน club team ครับผม แล้วเราก็เลือกยุโรปไปนะ แล้วก็เลือกอิงลิลีกนะทุกคน หรือว่าพรีเมียร์ลีกนั่นแหละครับผม จากนั้นก็เลื่อนหาสโมสรคริสตัลพาเลซนะทุกคน RB นี่นะ แล้วก็กด confirm ไปเลยนะทุกคน แล้วเราก็กดซื้อได้เลยนะทุกคน Eze นี่นะครับผมคนที่ 2 นี่นะ ราคาแค่ 70,000 GP เท่านั้นนะทุกคน บอกเลยว่าเป็นกองกลางสายเลี้ยงนะทุกคนสำหรับตัวนี้นะ เลี้ยงบอลโคตรดีเลยนะทุกคน การเลี้ยงบอลการครองบอลเนี่ย สุดยอดมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการอัพมันต่อเลยนะทุกคน มาดูกันที่วิธีการอัพเลยนะครับผม ว่าเราจะอัพยังไงดีนะสำหรับนักเตะคนนี้ ก็อัพ shooting นะทุกคน ไปที่ 4 นะครับผม passing ครับผมการส่งบอลนะ ไปที่ 9 นั่นเองนะทุกคน แล้วก็dribbling ครับผมการเลี้ยงบอล ไปที่ 13 นะ Dexterity ครับผม ไปที่ 9 นะทุกคน แล้วก็ low body นะครับผม ไปที่ 8 นั่นเองนะ อันนี้เป็นรูปรองเท้านะทุกคน แบบนี้เลยนะครับผม overall rating สูงสุดก็อยู่ที่ 91 นั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวเมื่อเรามาจัดใส่ทีมนะทุกคน overall สูงสุดก็จะอยู่ที่ 94 นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังภายในกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ นักเตะก็จะถนัดเท้าขวานะทุกคน เป็นเวอร์ชัน Standard Player นั่นเองนะครับผม ตำแหน่งที่เล่นได้ทั้งหมดก็จะมีด้วยกัน 4 ตำแหน่งนะทุกคน นั่นก็คือ LWF LMF AMF แล้วก็ CMF นั่นเองนะ ตำแหน่งหลักก็จะเป็นตำแหน่ง AMF นั่นเองนะทุกคน Playing Style ก็จะเป็น Hole Player นั่นเองนะครับผม ส่วน L Playing Style ก็มีตามนี้เลยนะทุกคน มาดูกันที่ค่าพลังกันนะครับผม overall สูงสุดก็อยู่ที่ 94 นั่นเองนะ การเล่นเกมรุกก็อยู่ที่ 79 นะทุกคน การครองบอลการเลี้ยงบอลแล้วก็การครองบอลด้วยความเร็วต่ำนะครับผม 94 95 95นั่นเองนะ การส่งบอลสั้นจะอยู่ที่ 85นั่นเองนะครับผม ส่งบอลยาว 77 นะทุกคน finishing การจบสกอร์ 73 นะครับผม ลูกกลางอากาศ 44 นะ set piece บอลโค้งนะทุกคน 73 75 นะค่าพลังเกมรับเราก็ข้ามไปนะทุกคนไม่ดีๆอยู่แล้วนะ มาดูในส่วนของความเร็วนะครับผม speed ก็อยู่ที่ 82 นะ speed ต้น 89 เลยนะทุกคน การเตะแรง 80 นะครับผม การกระโดด 51 pressure ในการเข้าปะทะ 62 นะทุกคน balance การทรงตัว 90 แล้วก็ stamina ความอึด 84 นั่นเองนะทุกคน ก็ถือว่าอึดพอสมควรเลยนะครับผม ค่าพลังที่เด่นๆเลยนะทุกคนก็จะเป็นการครองบอลการเลี้ยงบอลแล้วก็การครองบอลด้วยความเร็วต่ำนั่นเองนะ อันนี้นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะทุกคนดีกว่าฟีเจอร์บางตัวอีกนะครับผม อันนี้แค่นักเตะ standard player นะ ให้มาถึง 95 95 แล้วก็ 94 เลยนะทุกคนสำหรับผมนี่เพียงพอแล้วนะ การเลี้ยงบอลประมาณนี้นะทุกคน ในเรื่องของการส่งบอลก็ส่งบอลสั้นนะทุกคนที่ถือว่ายังทำได้ดีนะ ส่งบอลยาวก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะทุกคน speed ความเร็วก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผม speed ต้นนี่ก็เก็บถึง 90 เลยนะทุกคน แล้วก็ balance การทรงตัวนะครับผมที่ถือว่าทำได้ดีนะ 90 เลยนะ ในส่วนที่ทำได้ไม่ค่อยดีก็จะเป็นลูกกลางอากาศนะทุกคน การส่งบอลยาวอย่างนี้นะครับผม การเข้าปะทะอย่างนี้นะผมว่ายังทำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะทุกคน จบสกอร์ก็ประมาณนี้ก็โอเคนะสำหรับผม เรามาดูกันที่ Player Skill กันนะ ก็จะมี Double Touch นะทุกคน Flip Flap Massage Turn Cut Behind Turn Sole Control Acrobatic Finishing Pinpoint Crossing นะทุกคน Onside Curler Penalty Specialist แล้วก็ Gamesmanship นั่นเองนะครับผม ก็ค่อนข้างมาให้ครบอยู่นะทุกคนสำหรับ Player Skill ในเรื่องของการเลี้ยงนะครับทุกคน เพราะว่าเป็นกองกลางสายเลี้ยงนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมี skill เปิดบอลมาด้วยนะทุกคน นั่นคือ Pinpoint Crossing นะ แต่ไม่มี skill one touch pass มาให้นะทุกคน อันนี้ก็น่าจะให้มานะผมว่านะ ถ้าให้มานี่จะสุดกว่านี้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เป็นเวอร์ชัน Standard Player ก็สามารถเพิ่ม skill ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเพิ่ม skill ผมก็แนะนำให้เป็น skill one touch pass เองนะทุกคน มันจะ perfect กว่านี้นะสำหรับตัวนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับ Eze นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยนะครับผมว่าจะเลี้ยงดีจริงไหมนะทุกคน จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเราไปดูกันเลยครับ
Some space out wide. Eze. Oh, facing up to his adversary. This is a formidable matchup. Great defending, strong and determined. Eze! Goal! And that really is so, so impressive.
Far as they're going to go.
Eze. Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Çalhanoğlu providing an outlet.
Teams would have crumbled by now, but this refusal to give up is brilliant. Eze! We've seen a few flyers over time, Peter, but this one is eerily reluctant.
I mean, tennis don't count, of course.
Yeah, what a brilliant over.
There's the shot! Eze takes out and the shot! Bellingham. It's good running with the ball. Eze. Eze! Eze. Coming.
They'll want to make the most of this turnover.
Running strong and purposeful.
More than that, a difficult moment he simply had to deal with.
Oh, sweet feet.
Eze!
It's a loose ball. Casemiro.
Goes back. Eze!
Oh, he's really drilled it.
I actually like
Some space out wide. Eze. Oh, facing up to his adversary. This is a formidable matchup. Great defending, strong and determined. Eze! Goal! And that really is so, so impressive.